ระบบการเงินโลกครับกำลังถูกล้างอย่างเป็นรูปธรรมแล้วนะครับวันนี้อาจารย์โตวิเคราะห์ครับ ช่วง Law and Order ครับมารู้จักกฎหมายสกุลเงินดิจิทัลครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์โตอาจารย์ศาสตราโตอ่อน ในรายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับ รายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับออกอากาศทางช่อง YouTube อาจารย์โตวิเคราะห์ official ครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันด้วยครับ และท่านมีปัญหาทางกฎหมายครับอย่าลืมปรึกษาเราสิตามัน Law and Consult Alliance ครับ ระบบการเงินโลกครับกำลังจะถูกล้างแล้วนะครับไม่ใช่เป็นแค่คำพูดคำทำนาย คำคาดการณ์อันเลื่อนลอยอีกต่อไปครับ ล่าสุดครับมีบุคคลสำคัญของโลก สองคนด้วยกัน คนที่หนึ่งก็คือเจ้าฟ้าชายชาล นะครับ มกุฎราชกุมารแห่งอังกฤษครับ คนที่สองก็คือคลาส์ ชวาบนะครับซึ่งเป็นบุคคลสำคัญในเวที World Economic Forum ครับซึ่งเป็นคนกล่าวถึง The Fourth Industrial Revolution นะครับก็คือการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 4 นั่นเองครับ โดยล่าสุดทั้งสองท่านครับได้ออกมาประกาศ นะครับถึง agenda ที่ที่ประชุมณเมืองดาวอสสวิตเซอร์แลนด์ ในการประชุม World Economic Forum นั้นในปี 2021 นะครับโดยเรียก agenda นี้อย่างชัดเจนที่สุดเลยนะครับว่า คือ The Great Reset ครับการล้างระบบและจัดตั้ง ระบบใหม่นั่นเองซึ่งระบบใหม่ที่ว่านั้น ก็จะทำให้เกิดการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจ สังคมครับที่มีความเป็นธรรมมีความยั่งยืน นะครับถือว่าเป็นการแสวงหา Social Contract ครับสัญญาประชาคมโลกใหม่นั่นเองโดยในงานดังกล่าวครับจะเป็นการชุมนุมกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นของ ทั้งผู้ที่มีบทบาททางการเมืองนักธุรกิจระดับโลกจาก 400 เมืองทั่วโลกด้วยกันครับ ทั้งนี้เนื่องจากอะไรครับณเวลานี้นะครับในปี 2020 คงไม่มีใครปฏิเสธแล้วว่าปัญหาการระบาดของเชื้อโควิด -19 นั้นนะครับทำให้เกิดปัญหาทั้งในเรื่องสุขภาพครับ แสดงให้เห็นถึงปัญหาเศรษฐกิจต่างๆรวมถึงปัญหาความไม่เท่าเทียมกันอย่างชัดเจนที่ประเทศต่างๆนั้นนะครับคนยากคนจนคนที่ขาด นะครับระบบอยู่ในระบบได้อย่างดีนั้นนะครับขาดการเข้าถึงการรักษาพยาบาลครับปัญหาของการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศโลกนั้นมันเห็นชัดเจนจนไม่รู้จะเห็นอย่างไรแล้วรวมถึงการเกิดใหม่ของเทคโนโลยีต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับในเรื่องเทคโนโลยี digital currency คริปโตเคอเรนซีต่างๆที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงโลกครับ ถามว่า The Great Reset นั้นมีพัฒนาการอย่างไรครับก็เริ่มตั้งแต่ปีนะครับ 2014 นะครับที่มีการเริ่มพูดกันแล้วหลังจากวิกฤตสับพรามปี 2008 ว่าระบบการเงินโลกมันไม่มีเสถียรภาพมันไม่มีคุณธรรมนะครับแล้วปัจจัยที่เกิดสภาพที่เรียกว่าเศรษฐกิจบูมแล้วก็เศรษฐกิจ ฟองสบู่แตกนั้นเนี่ยมันเราเจอกันมาหลายครั้งแล้วนะครับโดยในปี 2014 นั้นผู้อำนวยการ IMF อย่างคริสเตียนเลกาดนะครับได้เคยพูดไว้แล้วว่าระบบ Financial System ระบบการเงินโลกครับ ต้องมีการ reset ครับและต้องมีการ restructure วางโครงสร้างใหม่ทั้งหมดนะครับเพราะระบบที่มันมีอยู่ในโลกนั้นนะครับไม่ได้มีความเป็นธรรมกับประชาชนทุกคนด้วยกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าแบงก์ทั่วโลกนะครับแบงก์ชาติทั่วโลกครับไม่ใช่ต่างคนต่างทำต่างคนต่างพิมพ์แบงก์ต่างคนต่างแก้ปัญหานะครับต้องมา work together ครับต้องมาทำงาน ร่วมกันนะครับเพื่อทำให้ตลาดนะครับและระบบเศรษฐกิจของมนุษย์นั้นเกิดเสถียรภาพมากที่สุดครับ จนมาในปี 2015 ครับมีการพูดถึงระเบียบโลกใหม่นะครับไม่ใช่ระเบียบโลกของอเมริกาที่ยังเรียกว่า New World Order ปี 2015 ใน World Economic Forum ครับใช้คำว่าระเบียบโลกใหม่ก็คือต้องล้างระเบียบโลกเดิมโดยในปี 2015 ครับมีการพูดถึงการพัฒนาของโลกที่ต้องมีความเท่าเทียมกันมากขึ้นครับในสิ่งที่เรียกว่า Agenda 2030 นั่นเองซึ่งมี 130 ประเทศทั่วโลกนะครับเห็นด้วยกับ Agenda 2030 ยกเว้นสหรัฐอเมริกาที่ปฏิเสธ Agenda 2030 ครับ Agenda 2030 นั้นได้ออกแนวทางการพัฒนาที่เรียกว่า Sustainable Development Global นะครับหรือที่เรียกว่า SDG ครับโดยมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาเศรษฐกิจนั้นจะต้องคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมและคำนึงถึงความเท่าเทียมกันมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับไม่ใช่ทำให้เกิดคนรวยจำนวนมหาศาลแล้วก็ปล่อยชนชั้นกลางชนชั้นล่างแบบนี้ที่ผมพูดแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะกลับไปใช้ ระบบสังคมนิยมนะครับแต่เรา พึงหลีกเลี่ยงครับระบบทุนนิยมสุดโต่งที่ทำให้เกิดช่องว่างทางชนชั้นมากเกินไปครับ จาก Agenda 2030 ครับนำไปสู่ข้อตกลงปารีสครับในปี 2015 ที่เรียกว่า Paris Agreement ซึ่งมี เนื้อหาสำคัญครับในการลดอุณหภูมิโลกให้ได้นะครับแล้วก็รวมถึงการเกิดใหม่ของเทคโนโลยีนะครับทางการเงินต่างๆแล้วก็การกำกับดูแลทางการเงินใหม่นั่นเองเป็นสิ่งที่โลกนะครับกำลังที่จะต้องทำให้เกิดเป็นจริงขึ้นมาซึ่งนัยยะของการเกิดขึ้นของระบบใหม่ก็หมายถึงระบบเก่าที่อเมริกานะครับเป็นเจ้าโลกโดยสกุลเงินดอลลาร์ระบบการควบคุมการโอนเงินระหว่างประเทศผ่านระบบ SWIFT นะครับระบบการค้าการขายที่ทำแต่เพียงในสกุลเงินดอลลาร์เป็นส่วนใหญ่นั้นก็จะต้องถูกล้างไปนั่นเองซึ่ง Agenda นะครับ 2030 นั้นปรากฏว่าได้รับการรับรองจากประเทศต่างๆทั่วโลกถึง 195 ประเทศด้วยกันครับ จนมาถึงปี 2016 ครับ ศาสตราจารย์คาร์ล ชวาบนะครับเป็นคนเสนอ Agenda ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ ว่าโลกเรากำลังเข้าสู่สิ่งที่เรียกว่า The Fourth Industrial Revolution ครับคาร์ล ชวาบพูดถึง สิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นการปฏิวัติครั้งที่ 1 ก็คือสมัยในอังกฤษครับการปฏิวัติเครื่องจักรไอน้ำนำไปสู่การบูมของ กิจการทอสิ่งทอนั่นเองการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 2 ก็เกิดในสหรัฐอเมริกาค้นพบหลอดไฟค้นพบสายพานการผลิตต่างๆพวกนี้นะครับทำให้โลกเติบโตในยุคอุตสาหกรรมการปฏิวัติคลื่นลูกที่3นะครับก็ทำให้เกิดนะครับสิ่งที่เรียกว่าระบบดิจิตอลนั่นเองระบบอินเทอร์เน็ตครับแต่การปฏิวัติรอบที่ 4 นี้นะครับก็คือการปฏิวัติที่มนุษย์กับดิจิตอลนั้นจะอยู่ร่วมกันอย่างสนิทแนบแน่นครับโลกทางฟิสิกส์โลกทางวัตถุกับโลกดิจิตอลรวมถึงมนุษย์จะเชื่อมร้อยเข้าด้วยกันนะครับดังนั้นบุคคลไม่ว่าจะเป็นในภาครัฐหรือว่าภาคเอกชนบวกกับอินโนเวชันต่างๆจะเกิดขึ้นครับเทคโนโลยีคริปโตบล็อกเชนนะครับชีววิทยานะครับต่างๆพวกนี้จะประสานเป็นหนึ่งเดียวครับ ดังนั้นครับสิ่งนี้คือสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ จนมาถึงในปี 2019 นี้ครับ agenda สำคัญที่โลกทั้งใบใช้ก็คือ Global 4.0 ครับ ก็คือ โลกทั้งใบจะต้องถูกออกแบบสถาปัตยกรรมทางเศรษฐกิจและสังคมใหม่ครับ จะเข้าสู่ยุคที่เรียกว่าการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 4 ซึ่งรวมถึง Financial Reset ครับ การล้างระบบการเงินโลกในยุค Global 4.0 ซึ่งองค์กรสำคัญ ที่เวลานี้มีการขับดันมากที่สุดก็คือ BIS ครับ Bank for International Settlement นั่นเอง ถามว่า BIS สำคัญยังไง BIS เป็นองค์กรที่คอยสนับสนุนธนาคารกลางทั่วโลกครับ เขาเรียกว่าอาจจะเรียกได้ว่าเป็นธนาคารกลางของธนาคารกลางที่อยู่เบื้องหลังเลยก็ว่าได้ครับ เวลานี้ BIS ออกมาเตือนแบงก์ทั่วโลกแล้วนะครับว่าต้องมีการปรับระบบมาใช้ระบบ Central Bank Digital Currency กันแล้ว แล้วก็เริ่มที่จะขยับกันมากขึ้นเรื่อยๆ นั่นหมายความว่า Fiat Currency แบงก์ที่เป็นกระดาษนั้นจะต้องถูกลดอิทธิพลลงไปนะครับ BIS นี่เป็นองค์กรที่ไม่ค่อยมีใครรู้จัก แต่มีส่วนผลักดัน Central Bank ครับ แบงก์ชาติทั่วโลกครับ มีสำนักงานอยู่ที่กรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียม นั่นเอง ดังนั้นครับใน agenda สำหรับการประชุมที่ดาวอสในปีหน้า คนระดับ Prince Charles นะครับมกุฎราชกุมารแห่งสหราชอาณาจักรแห่งอังกฤษนะครับกับคลาส ชวาบซึ่งมีบทบาทอย่างยิ่งในเวที World Economic Forum ออกมาพูดถึงขนาดนี้และ BIS ขยับระดับนี้ครับ ก็คงจะเห็นได้ชัดว่าระบบการเงินโลกเดิมของสหรัฐนั้นคงจะถึงเวลาที่เรียกว่าอวสานและระบบใหม่ที่แฟร์กว่านะครับยั่งยืนกว่าอย่างคริปโตนะครับอย่าง digital currency จะเข้ามาแทนที่อย่างชัดเจนที่สุดแล้วครับในข่าวในวันนี้ครับ สำหรับท่านที่เรียน Trade in Crisis ครับอยากรู้ความเปลี่ยนแปลงในโลกเวลานี้ซึ่งมีผล ต่อการเคลื่อนย้ายทรัพยากรครับพลังอำนาจทางการเงินต่างๆไม่ได้หายไปไหนครับเพียงแต่มันย้ายที่ทางของมันครับท่านที่อยากรู้แต่ขาดโอกาสครับผมก็ให้เรียนฟรีครับท่านที่พอมีโอกาสก็นะครับจ่ายเงินค่าสมัครมาตามกำลังของท่านครับติดต่อไปที่ Line ID คุณขวัญครับ KS185202 KS185202 ครับช่วงต่อไปพบกับ Law and Order ครับ ช่วง Law and Order ครับวันนี้มารู้จักกฎหมายการเงินโลกใหม่นะครับเราเคยชินอยู่กับระบบการเงินโลกเก่ามาเป็นเวลานานครับ แต่ตอนนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในหลายๆประเทศครับกำลังออกกฎหมาย เงินสกุลดิจิทัลซึ่งจะทยอยออกมาอย่างแน่นอนครับเวลานี้จีนได้ออกโปรโตคอลเหล่านี้ออกมาแล้วนะครับที่เรียกว่า Central Bank Digital Currency นะครับ CBDC นั่นเองนะครับซึ่ง การที่จะทำให้เงินนั้นนะครับนอกจากประชาชนนะครับยอมรับแล้วใช้แล้วทุกวันนี้เริ่มมีการใช้ digital currency ในจีนเป็น cashless society เรียบร้อยแล้วนะครับยังไม่พอครับยังต้องมีอำนาจรัฐเข้ามารองรับครับในกฎหมายนี้ก็มีสาระสำคัญก็คือว่ารัฐก็ต้องออกมาประกาศนะครับว่าเงินนะครับสกุล digital currency เนี่ยนะครับสามารถ ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนั่นเองนี่คือหลักการที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับเพราะว่าเงินนั้นในประวัติศาสตร์ตลอดมานะครับนอกจากประชาชนนิยมใช้แล้วนะครับอำนาจรัฐต้องเข้ามา support และก็จะทำให้เงินนั้นมีคุณค่านี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในโลกใบใหม่ครับ รายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามพบกับผมอาจารย์โตอาจารย์ศาสตราโตอ่อนได้ใหม่ในโอกาสถัดไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ